สวัสดีครับนักเรียนนะครับและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่3นะครับกันยายนพ.ศ. 2564นะครับผมวันนี้เรามาเรียนภาษาไทยต่อจากเมื่อวานนี้ครับนักเรียนเปิดมาตามครูนะครับผม นะครับ วันนี้หน้าที่81นะครับ81นะครับ81ก็คือในเรื่องของมาตรากบนะครับ มาตรากบนะครับ มาตรากบหรือแม่กบนะครับ คือคำ ที่มีบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันแล้วก็พอสำเภานะครับ เป็นตัวสะกดนะครับ เช่นเขายกตัวอย่างนะครับคำว่าเก็บนะครับ รูปภาพนะครับ ยีราฟนะครับ แล้วก็ ลาบนะครับ ผมเห็นไหมครับจะเน้นคำให้เรามานะครับ ผมมีบอใบไม้ปอปลา พอพานฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะครับ ผม ตัวอย่างคำนะครับจะให้รูปมานะครับ ก็มีตัวอย่างคำให้เรามาด้วย อย่างนี้คำว่ากบนะครับ อันนี้ก็ภาพ2ก็ทะเลสาบนะครับ ภาพ3ก็ทูบนะครับ ภาพ4ก็คือโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์นะครับ ต่อไปภาพข้างล่างนะครับคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ คือ อะไรนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ ยีราฟนะครับ ห้องแลบนะครับ เคฟนะครับ เวเฟอร์นะครับ อย่างนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไป หน้าที่ 82 นะครับ หน้านี้เดี๋ยวรบกวนนะครับ นักเรียนอ่านกับผู้ปกครองนะครับคำให้นักเรียนฝึกอ่านตัวสะกดครับต่อไปนี้นะครับ ผมปลาทึบระดับอะไรเงี้ยเนี่ยอ่านมานะครับเคารพโลกมากซาบซึ้งอะไรลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ เราสามารถเอาคำในนี้ครับมาต่อ อยู่ในแบบหัดเราได้นะครับ เอานักเรียนเดี๋ยวอ่านแล้วเอามาใส่ได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับ เขาบอกนะครับ กิจกรรมนะครับ ผมกิจกรรมนะให้นักเรียนระบายสีนะครับ อันนี้เรามาทำแบบหัดแล้วนะครับ ให้นักเรียนระบายสีเขียวนะครับ ลงในกบนะครับ เกโลเรานะครับ ที่มีคำในมาตรากบนะครับ เขาจะมีคำมาให้นะครับ มาตรากบมีตัวอะไรบ้างนักเรียนก็เปิดมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าลืมนะครับ นักเรียนก็มีเปิดดูนี้มีบอใบไม้ปอปลาพอฟอฟัน พอพานฟอฟันแล้วก็พอสำเภานะครับ ผม5ตัวนะครับ ผม5ตัวเรามาดูนี้ครับอ้าวไอ้คำนี้อ้าวคำแรกมีนักเรียนก็ระบายสีเขียวไปนะครับ ผม ระบายสีเขียวไปนะครับ อันนี้บอกไม่มีนะครับน้ำพันตรากบนะครับ อันนี้อะไรครับโลกมีนะครับ พอสำเภานะครับ ผม เราก็ระบายไปนะครับ ผมนักเรียน ต่อไปครับด้านล่างแบบฝึกหัดครับ เติมเขามีรูปภาพมาแล้วให้เราเติมคำมาใส่ครับ อันนี้รูปเทียนเห็นไหมครับ มีเทียนอันนี้อะไรครับธูปเราก็เขียนคำธูปไปกับทอธงใช่ไหมครับ ทออูบอทูบนะครับ ผม ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกรอบอะไรครับ กรอบที่เราถ่ายรูปก็ต้องกรอบรูปนะครับ ผมเห็นชัดๆอันนี้ห้างแมคโครโลตัสอะไรที่นักเรียนเคยไปเที่ยวมาก็ต้องเรียกว่าห้างสรรพสินค้านะครับสรรพนะครับ สรรพสินค้านะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ที่ไว้ตักข้าวนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำเองดีกว่านะครับ อันนี้ ครูทำให้3ละนักเรียนทำ2นะครับ อันนี้ครับตักข้าวเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ผักอะไร ผักอะไรชวา ผักอะไรครับ เราอยู่ในน้ำง่ายๆนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไปนะครับต่อไปก็คือแบบหน้า84นะครับเขาจะให้คำมาเหมือนเมื่อกี้นะครับให้นักเรียนเติมคำในมาตรากบนะครับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือในภาพนะครับสุนัขเนี่ยครับ เขามองไปใน น้ำใช่ไหมครับมองไปน้ำ แล้วก็ในปากสุนัขก็จะมีชิ้นเนื้ออยู่ครับในหมาตัวนี้นะครับมองไปเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเงาของตัวเองเขามองได้คือเกิดความโลภนะครับเห็น ชิ้นเนื้อที่หมาอยู่ในน้ำนะคาบใหญ่กว่าชิ้นเนื้อของตัวเองคาบเนี่ยนะครับผมเกิดความโลภก็อยากจะอ้าปากเพื่อไปแย่งชิ้นเนื้อตัวนี้นะครับ เกิดเขาเรียกว่าคนเกิดความโลภใช่ไหมครับ โลภนะครับโลภอะไรครับนักเรียนโลภมากใช่ไหมครับโลภมากลาภแล้วจึงอะไรครับหายนะครับ ก็เขียนไปนะครับรอโอนะครับ อันนี้พอสำเภานะครับสะกดนะครับเหมือนคำอ่านเมื่อกี้นะครับต่อไปก็ลาบก็เหมือนเก่าครับรออาพอสำเภานะครับมีหน้าเมื่อกี้นะครับนักเรียนเห็นไหมครับต่อไปนะครับนักรบกำลังสู้กันป้องแป้งป้องแป้ง นักรบรบก็ต้องรบทับใช่ไหมครับรบรอเรือนะครับรอบอลบนะครับรบทับแล้วก็อะไรครับ จับอะไรครับ จับศึกนะครับเมื่อ สมัยก่อนนะครับพม่ากับไทยครับสู้รบกันไปบ่อยนะครับผมเพื่อแย่งอาณานิคมนะครับ ช่วงแรกในอาณานิคมนะครับต่อไปนะครับฟังไม่ได้เลยอะไรครับ ฟังไม่ได้อะไรครับศัพท์นะครับศัพท์อันนี้เขียนตามครูเลยก็ได้ครับฟังไม่ได้ศัพท์นะครับ จับไปกระเดี่ยงนะครับผมเป็นสุภาษิตนะครับต่อไปความลับอะไรครับซิบกันความลับสุดยอดนะครับ ลับไม่ลับซิบข้างหูนะครับไม่ให้คนอื่นรู้นะครับ ต่อไปด้านล่างนะครับนักเรียนให้นักเรียนตามมา2ครั้งนักเรียนทำได้แน่นอนเดี๋ยวครับข้างบนครูเฉลยให้หมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เอาหน้าที่85นะครับเขาให้คำมาแล้วให้นักเรียนมาเรียงประโยคครับเขาบอกว่านักเรียนเรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับ กราบแม่พับเพียบคุณยายนั่งก็ต้องแม่อยู่แล้วแม่เป็นประธานเนี่ยอันนี้คุณยายก็เป็นประธานเขาเขียนแม่มาก่อนนะครับ แม่ ตัดทิ้งนะครับต่อไปแม่อะไรครับนั่งตัดคำว่านั่งออกนะครับนองอนั่ง เอกนั่งนั่งแม่นั่งอะไรพับเพียบก็ตัดพับเพียบออกอย่างนี้ครับขีดออกเลยนะครับนักเรียน ไม่ต้องกลัวเลยครับไม่ต้องยังลบๆหรอกครับเดี๋ยวครูตรวจให้ครับขอให้เราทำได้นะครับ แล้วก็อะไรครับกราบใช่ไหมครับกราบกรอาบอกราบนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายคือคุณยายนะครับ คุณขอนคุณยออายอยายนะครับผม เราก็ลองอ่านครับแม่นั่งพับเพียบกราบคุณยายนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนทำอีก2อันนะครับข้อ2ข้อ3แล้วก็อันนี้เป็น mind map นะครับ mind map ครูลองไม่บอกสิครับวันนี้นักเรียนจะทำได้ไหมครับอันนี้คือคำที่เรามาใส่นะครับอันนี้ตัวอะไรครับ ตากบมากบอยู่แล้วครับอันนี้ตัวอย่างที่ครูบอกว่าอ่านแล้วเอาคำมาใส่นะครับผม น่าจะทำได้นะครับ เราเก่งแล้วทำได้แน่นอนนะครับวันนี้ ต่อไปนะครับหน้าข้างๆนะครับหน้าข้างๆก็คือแบบฝึกหัดนะครับจะให้มา10ข้อนะครับผมจะให้มา10ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ10ข้อนี้นะครับหน้านี้ข้อ1นะครับข้อบอก ข้อใดคือคำที่อยู่ในมาตราแม่กบนะครับแม่กบก็คือบอใบไม้ปอปลานะครับ พอพานฟอฟันพอสำเภาใช่ไหมครับในนี้ก็มีครับนี่1ตัวอันนี้แม่กลไม่ใช่ครับอันนี้แม่ กอกาใช่ไหมครับต้องเป็นอันนี้ครับเราก็ระบายไปนะคำว่ารอบนะครับระบายข้อ1ไปนะครับ ต่อไปนะคำในมาตราแม่กบนะครับข้อใดอ่านถูกต้องนะครับอย่างอันนี้ตำรับอ่านว่าตำรับ ตำรับ อันนี้สับนะครับอ่านว่าสลับนะครับอันนี้ทราบอ่านว่าทราบต้องเป็นข้อ3นะครับออกเสียงไม่เพี้ยนนะครับอ่านตรงตัวนะครับทราบนะครับ นี้นะครับนักเรียนวันนี้เดี๋ยวทำนะครับแบบอันนี้ข้อกายครับ ข้อนะครับผมครูทำให้สอบแล้วนะครับ วันนี้งานทำถึงหน้า87นะครับเดี๋ยวครูจะดูนะฮะทำกี่หน้านะครับผม83ถึง87นะครับบางส่วนครูทำให้เฉลยให้หมดแล้วครับวันนี้ขอจบการสอนภาษาไทยแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูนะครับเพื่อลงคะแนนนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับสู้ๆนะครับนักเรียน ขอบคุณครับ